หมูยอชุบแป้งทอดสูตรเนี้ยอร่อยโดนใจผมมากๆ ถ้ารู้ว่าจะอร่อยแบบนี้ทำแบบนี้มานานแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาชวนทำเมนูหมูยอชุบแป้งทอดรสแซ่บกันนะครับ อันนี้เป็นสูตรที่ผมคิดขึ้นมาแบบง่ายๆแบบบ้านๆนะครับ อันนี้เป็นหมูยอที่ผมซื้อมานะ เป็นหมูยอแท่งเล็กหน่อยนะครับ แต่ว่าก็กินสำหรับคนเดียวเนี่ยก็อิ่มอยู่นะครับ เพราะว่าผมทอดกินกับข้าวนะครับ ผมก็จะเอามาหั่นให้เป็นชิ้นแบบนี้ ใครมีมีดที่เป็นคลื่นๆนะครับ เอามาหั่นหมูยอเพื่อความสวยงามได้เลยนะครับ หมูยอจะได้ออกมาเป็นชิ้นสวยนะ เดี๋ยวเราจะมาทำการผสมแป้งกัน วันนี้เราใช้แป้งโกกิในการทำนะครับ ผมจะใส่แป้งไปประมาณ สาม ช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นใส่ผงรสดีไปเล็กน้อยตามด้วยพริกป่น อันนี้พริกป่นสามารถใส่ได้ตามใจชอบเลยนะครับ ชอบทานเผ็ดก็ใส่มากกว่านี้ก็ได้นะครับ จากนั้นก็ทำการใส่น้ำเย็นลงไปนะครับ คนๆให้ตัวแป้งเนี่ยละลายเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ผมจะใส่แป้งโกกิ สาม ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำสะอาดประมาณ สาม ช้อนโต๊ะ หรือว่า สี่ ช้อนโต๊ะนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตอกไข่ไก่ใส่ลงไป หนึ่ง ฟองนะครับ จากนั้นก็ทำการตีๆคนๆให้ตัวแป้งกับไข่เนี่ยเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะ อ่า ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ามันข้นเกินไป เพื่อนๆสามารถเติมน้ำลงไปได้อีกนะครับ อันนี้เราก็ใส่หมูยอลงไปทำการคลุกเคล้านะ อ่า ตอนนี้เราก็ได้หมูยอชุบแป้งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตั้งกระทะกัน ติดแก๊สนะครับ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะครับ เมนูทอดนี่เราก็จะใช้น้ำมันค่อนข้างเยอะนิดนึงนะ อ่า รอน้ำมันร้อนนะครับ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับ ให้ใส่หมูยอกับแป้งเนี่ยลงไปนะครับ นี่ตักเป็นช้อนๆแบบนี้ลงไปเลยนะ เมื่อตัวหมูยอกับแป้งโดนน้ำมันนะครับ เขาก็จะลอยขึ้นมานะครับ นี่ทำการทอดไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่าตัวหมูยอชุบแป้งทอดเนี่ยจะสุกนะครับ ทั้งสองด้านนะ อันนี้ก็เป็นสูตรหมูยอชุบแป้งทอดที่ผมมานำเสนอกับเพื่อนๆนะครับ ปกติเราจะกินแบบว่าชุบแป้งแบบไม่ค่อยมีรสชาติเผ็ดนะครับ อันนี้ผมใส่พริกป่นเพิ่มลงไปเพื่อเพิ่มความแซ่บให้กับเมนูนี้ แล้วก็ทำให้เมนูทอดของเราเนี่ยไม่เลี่ยนด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หมูยอชุบแป้งทอดรสแซ่บของผมที่มานำเสนอในวันนี้หวังว่าคงจะถูกใจทุกคนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ